ภิกษุทั้งหลาย ความพร่องหรือความเต็มเอ่อย่อมไม่ปรากฏแก่มหาสมุทร แม้พระอาทิตย์จะแผดเผาสักเท่าใด น้ำในมหาสมุทรก็หาเหือดแห้งไปไม่ แม้แม่น้ำสายต่างๆและฝนจะหลั่งลงสู่มหาสมุทรสักเท่าใด มหาสมุทรก็ไม่เต็มฉันใด ในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้น แม้จะมีภิกษุเป็นอันมากนิพพานไปด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ แต่นิพพานธาตุก็คงอยู่อย่างนั้นไม่พร่องไม่เต็มเลย แม้จะมีผู้เข้าถึงนิพพานอีกสักเท่าใด นิพพานก็คงมีให้ผู้นั้นอยู่เสมอ ไม่ขาดแคลนหรือคับแคบ ภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรมีภูตคือสัตว์น้ำเป็นอันมาก มีอวัยวะใหญ่และยาวเช่นปลาติมิ ปลาติมิงคละปลาวาฬเป็นต้นฉันใด ในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นมีภูตคือพระอริยบุคคลเป็นจำนวนมาก มีพระโสดาบันบ้างพระสกิทาคามีบ้าง พระอนาคามีบ้าง พระอรหันต์บ้างจำนวนมากหลายเหลือนับ ภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรมีนานารัตนะเช่นมุกดามณีไพฑูรย์เป็นต้นฉันใด ในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้น มีนานาธรรมรัตนะเช่นสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายน้ำในมหาสมุทรย่อมมีรสเดียวคือรสเค็มฉันใด ธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้น มีรสเดียวคือวิมุตติรส หมายถึงความหลุดพ้นจากกิเลสเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญแห่งพรหมจรรย์ที่เราประกาศแล้ว เพราะเหตุที่ธรรมวินัยหรือพรหมจรรย์ของพระองค์ สมบูรณ์ด้วยนานาคุณลักษณะ และสามารถช่วยแก้ทุกข์แก่ผู้มีทุกข์ได้นี่เอง พระองค์จึงเรียกพรหมจรรย์ว่าเป็นกัลยาณมิตร และเรียกกัลยาณมิตรเป็นพรหมจรรย์ เพราะกัลยาณมิตรที่แท้จริงของคนคือธรรม และบาปมิตรที่แท้จริงของคนก็คืออธรรมหรือความชั่วทุจริต จะมีศัตรูใดแรงร้ายเท่าพยาธิคือโรค จะมีแรงใดเสมอด้วยแรงกรรม จะมีมิตรใดเสมอด้วยมิตรคือธรรม พระอานนท์เคยคิดว่า กัลยาณมิตรนั้นน่าจะเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์ แต่พระศาสดาตรัสว่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยอานนท์ กัลยาณมิตรเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทีเดียว เพราะผู้ได้อาศัยกัลยาณมิตรอย่างเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งมวล พระอานนท์พุทธอนุชา ได้รับการยกย่องจากพระศาสดามากหลาย เป็นที่รู้จักกันว่าท่านเลิศในห้าสถานด้วยกันคือ หนึ่ง เป็นพหูสูตรสามารถทรงจำพระพุทธพจน์ไว้ได้มาก สอง แสดงธรรมได้ไพเราะ คนฟังไม่อิ่มไม่เบื่อ สาม มีสติรอบคอบ รู้สิ่งที่ควรทำไม่ควรทำ สี่ มีความเพียรพยายามดี ห้า อุปถากบำรุงพระศาสดาดียิ่ง ไม่มีข้อบกพร่อง เมื่อมีโอกาสท่านมักจะสนทนาธรรมกับพระสารีบุตรเสมอ ในคัมภีร์อังคุตตรนิกายมีเรื่องที่พระอานนท์สนทนากับพระสารีบุตรหลายเรื่อง เช่นเรื่องเกี่ยวกับนิพพานและสมาธิ ภิกษุผู้ฉลาดและภิกษุผู้ไม่ฉลาด จากการสนทนากันบ่อยๆนี้ พระสารีบุตรได้ประจักษ์ชัดว่า พระอานนท์เป็นผู้ควรแก่การยกย่องและได้ยกย่องเชิดชูพระอานนท์ว่า มีคุณธรรมหกประการคือ หนึ่ง เป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก สอง เป็นผู้แสดงธรรมตามที่ได้ยินได้ฟังโดยพิสดาร สาม เป็นผู้สาธยายโดยพิสดาร สี่ เป็นผู้ชอบตรึกตรองเพ่งพิจารณาธรรม ห้า เป็นผู้ยินดีอยู่ใกล้กับพระเถระ ที่เป็นผู้หูสูตรทรงธรรมทรงวินัย หก ท่านพยายามเข้าหาท่านที่เป็นผู้หูสูตรทรงธรรมทรงวินัยเพื่อเรียนถามข้อที่ควรถามในโอกาสอันสมควร พระอานนท์พุทธอนุชา ได้ติดตามพระศาสดาอยู่เป็นเวลานาน กระทำกิจทุกอย่างเพื่อพระพุทธองค์โดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยากลำบากใดๆ ท่านมีจิตใจอ่อนโยนบริสุทธิ์สะอาด ในพระศาสดา ประดุจมารดาผู้ประเสริฐพึงมีต่อบุตรสุดสวาท มีความเคารพยำเกรงในพระผู้มีพระภาค ประดุจบุตรผู้เลื่อมใสต่อบิดา และอยู่ในโอวาทของชนกผู้ให้กำเนิดตน ท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่านอย่างซื่อสัตย์เที่ยงตรงเฉกดวงตะวันและจันทรา จะหาผู้ปฏิบัติใดเล่าเสมอเหมือนพระอนุชาผู้นี้ จวบจนพระพรรษายุกาลแห่งพระบรมศาสดาเข้าปีที่เจ็ดสิบเก้าตอนปลาย เหลืออีกเล็กน้อยที่พระผู้ประทานแสงสว่างแก่โลกจะปรินิพพาน เปรียบปานดวงสุริยาซึ่งทอแสงณขอบฟ้าทิศตะวันตกก่อนจะอำลาทิวาการ พระผู้พิชิตมารประทับณคิชกูฏบรรพต ใกล้กรุงราชคฤห์ คราวนั้นพระเจ้าอชาตศัตรูเวทหิบุตร กำลังเตรียมตัวจะรุกรานแคว้นวัชชี จึงส่งวสกาลพราหมณ์มหาอมาตย์ ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อจะยังดูว่า พระพุทธองค์จะตรัสอย่างไร พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเชื่อมั่นอยู่ว่า พระวาจาแห่งพระตถาคตนั้นไม่เป็นสอง วสกาลพราหมณ์รับพระบัญชาเหนือเกล้า แล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่า เวลานี้พระเจ้าอชาตศัตรูกำลังเตรียมทัพจะบุกวัชชี ซึ่งมีนครเวสาลีเป็นเมืองหลวง ได้ส่งข้าพระพุทธเจ้ามากราบทูลถามถึงผาสุกวิหาร คือความทรงสำราญแห่งพระองค์ และขอถวายบังคมพระมงคลบาทด้วยเสียงกล้าว สมัยนั้นพระอานนท์พุทธอนุชา ยืนถวายงานพัดอยู่เบื้องหลัง พระพุทธองค์ไม่ตรัสกับวสการพราหมณ์ แต่กลับตรัสถามพระอานนท์ถึงความเป็นไปแห่งนครเวสาลีว่า อานนท์ชาววัชชียังคงประพฤติวัชชีธรรม อปริหานิยธรรม คือธรรมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อม แต่เป็นไปเพื่อความเจริญโดยส่วนเดียวอยู่หรือ ยังคงประพฤติอยู่พระเจ้าข้า พระอานนท์ทูลตอบ ดูก่อนอานนท์ ชาววัชชีประพฤติมั่นในธรรมเจ็ดประการ คือหนึ่ง มันประชุมกันเนืองนิด สองเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็เลิกโดยพร้อมเพรียงกัน และพร้อมเพรียงกันทำกิจของชาววัชชีให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สามชาววัชชีย่อมเคารพเชื่อฟังในบัญญัติเก่าของชาววัชชีที่ดีอยู่แล้วไม่เพิกถอนเสีย และไม่บัญญัติสิ่งซึ่งไม่ดีไม่งามขึ้นมาแทน สี่ ชาววัชชีเคารพสักการะนับถือยำเกรงผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ผ่านโลกมานาน ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นหรือเหยียดหยาม ห้า ชาววัชชีประพฤติธรรมในสุภาพสตรีคือไม่ข่มเหงน้ำใจสุภาพสตรี หก ชาววัชชีรู้จักเคารพสักการะบูชาปูชนียสถาน เจ็ด ชาววัชชีให้ความอารักขาคุ้มครองพระอรหันต์ สมณพราหมณาจารย์ผู้ประพฤติธรรม ปรารถนาให้สมณพราหมณาจารย์ผู้มีศีลที่ยังไม่มาสู่แคว้นขอให้มา และที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข ดูก่อนอานนท์ตราบเท่าที่ชาววัชชียังประพฤติปฏิบัติวัชชีธรรม ทั้งเจ็ดประการนี้อยู่พวกเขาจะไม่ประสบความเสื่อมเลย มีแต่ความเจริญมั่นคงโดยส่วนเดียว แล้วพระพุทธองค์ทรงผินพระพักตร์มาตรัสกับวสกาลพราหมณ์ พราหมณ์ครั้งหนึ่งเราพักอยู่ที่สาลันทเจดี ใกล้กรุงเวสาลี ได้แสดงธรรมทั้งเจ็ดประการแก่ชาววัชชี ตราบใดที่ชาววัชชียังประพฤติตามธรรมนี้อยู่ พวกเขาจะหาความเสื่อมมิได้มีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว ข้าแต่พระผู้มีพระภาค วัสกาลพราหมณ์ทูล ไม่ต้องพูดถึงว่าชาววัชชีจะบริบูรณ์ด้วยธรรมทั้งเจ็ดประการเลย แม้มีเพียงประการเดียวเท่านั้นเขาก็จะหาความเสื่อมมิได้ จะมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว เมื่อวัสกาลพราหมณ์ทูลลาแล้วพระศาสดารับสั่งให้พระอานนท์ประกาศให้ภิกษุทั้งหมด ซึ่งอาศัยอยู่ณกรุงราชคฤห์มาประชุมพร้อมกัน แล้วพระมหาสมณะ ทรงแสดงอปริหานิยธรรมโดยอเนกปริยายเป็นต้นว่า ภิกษุทั้งหลายตราบใดที่พวกเธอยังหมั่นประชุมกันเนืองนิด พร้อมเพรียงกันประชุมเคารพในสิกขาบทบัญญัติ ยำเกรงภิกษุผู้เป็นสังฆเถระสังฆบิดร ไม่ยอมตนให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งตัณหา พอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่า ปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารีมาสู่สำนักและอยู่เป็นสุข ตราบนั้นพวกเธอจะไม่เสื่อมเลยมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว ภิกษุทั้งหลายตราบใดที่เธอไม่หมกมุ่นกับงานมากเกินไป ไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่าน ไม่ชอบใจไม่พอใจในการนอนมากเกินควร ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ไม่เป็นผู้ปรารถนาลามก ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่ว ไม่คบมิตรเลวไม่หยุดความเพียรพยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมสูงๆขึ้นไปแล้ว ตราบนั้นพวกเธอจะไม่มีความเสื่อมเลย จะมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว พระผู้มีพระภาคประทับณภูเขาคิชกูฏ กรุงราชคฤห์พอสมควรแล้ว โดยมีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ ก็เสด็จบ่ายพระพักตร์สู่นครเวสาลี ผ่านเมืองอัมพลัตถิกาม เมืองนาลันทา และปาตลีคาม ซึ่งพระเจ้าอชาตศัตรูให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นเมืองสำหรับใช้เป็นที่มั่นโจมตีแคว้นวัชชีณเมืองนาลันทานี่เอง พระสารีบุตรเคยกล่าวอาสภิวาจา คือถ้อยคำที่แสดงถึงความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระศาสดาว่า ท่านมีความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธองค์ทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบัน ไม่มีสมณะหรือพราหมณ์ใดๆเลยที่จะเป็นผู้รู้ยิ่งไปกว่าพระพุทธองค์ในเรื่องสัมโพธิญาณ เมื่อเสด็จถึงปาตลีคาม อุบาสกอุบาสิกาเป็นจำนวนมากมาเฝ้า พระพุทธองค์ทรงแสดงโทษแห่งศีลวิบัติห้าประการคือ หนึ่ง ผู้ไร้ศีลย่อมประสบความเสื่อมทางโภคะ สอง ชื่อเสียงทางไม่ดีฟุ้งขจรไป สาม ไม่แกล้วกล้าอาถรรพ์เมื่อเข้าประชุม สี่ เมื่อจวนจะตายย่อมขาดสติสัมปชัญญะ คุ้มครองสติไม่ได้ เรียกว่าหลงตาย ห้า เมื่อตายแล้วย่อมไปสู่ทุคติ ส่วนคุณแห่งศีลสมบัติมีในตรงกันข้าม ศีลวิบัติดังกล่าวแล้ว พระพุทธองค์เสด็จผ่านโกติคามและนาทิคามตามลำดับ ในระหว่างนั้นได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นประโยชน์ยิ่งแก่ผู้มาเฝ้าบ้าง แก่ภิกษุสงฆ์ แก่พระอานนท์บ้าง เช่นอริยสัจและเรื่องให้เอาธรรมะเป็นกระจกเงาดูตนเอง จนกระทั่งเสด็จเข้าสู่เขตเวสาลี ประทับณอัมพปาลีวันของหญิงนครโสเพณี นามอัมพปาลี ไม่เสด็จเข้าสู่นครเวสาลี แม้กษัตริย์ลิจฉวีจะทูลอาราธนาก็ทรงปฏิเสธ ข่าวเรื่องพระเจ้าอชาตศัตรูเตรียมทัพเพื่อตีวัชชีนั้นทำให้พระพุทธองค์ผู้มีพระมหากรุณาดุจห้วงมหรรณพ ทรงห่วงใยวัชชียิ่งนัก เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีที่เสด็จวนเวียนอยู่ในแคว้นวัชชี ในที่สุดเสด็จประทับณเวฬุวคามซึ่งมั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยต้นมะตูมเรียงราย เมื่อจวนจะเข้าพรรษาจึงมีพระพุทธานุญาตให้ภิกษุทั้งหลายเลือกที่จำพรรษาได้ตามชอบใจ ส่วนพระองค์จะประทับจำพรรษาในเวรุวคาม การที่ไม่เสด็จเข้าไปภายในเมืองเวสาลีนั้น น่าจะเป็นเพราะไม่ทรงปรารถนาด้วยเรื่องการบ้านการเมือง ถ้าเสด็จเข้าไปอาจจะเป็นที่ระแวงของพระเจ้าอชาตศัตรูว่า พระองค์เอาพระทัยเข้าข้างเวสาลี แต่การที่พระองค์ทรงวนเวียนอยู่ในเขตวัชชีเป็นเวลาเกือบปีนั้น ก็ได้ผลสมพระประสงค์ คือพระเจ้าอชาตศัตรูมิได้ยาตราทัพเข้าสู่แคว้นวัชชีเลย พระบรมศาสดาของเรานั้นมิได้ทรงเกื้อกูลหมู่ชน เพียงแต่ในทางธรรมเท่านั้น แต่พระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์แม้ในทางโลกอีกด้วย สมแล้วที่พระองค์ได้พระนามว่า พระโลกนาถผู้เป็นที่พึ่งของโลก แม้ภายหลังจากที่พระองค์ได้ปรินิพพานแล้ว แต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ มีมนุษย์จำนวนนับไม่ได้ที่ได้ระลึกถึงคำสอนของพระองค์แล้ว ได้วางมือจากการประกอบกรรมชั่ว แล้วตั้งหน้าทำความดี พระองค์ยังทรงเป็นที่พึ่งของโลกอยู่ ในพรรษานั้นเองซึ่งเป็นพรรษาสุดท้ายแห่งพระชนชีพ พระตถาคตเจ้าทรงพระประชวรหนักด้วยโรค ปักขันธิกาพาธ ซึ่งมีพระบังคนเป็นโลหิต แต่ทรงพิจารณาเห็นว่ายังไม่ถึงกาลอันสมควรที่พระองค์จะปรินิพพาน จึงทรงใช้สมาธิอิทธิบาทภาวนา ขับไล่อาพาธนั้นด้วยอธิวาสนขันติ คืออดทนต่อทุกขเวทนาที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ทีตีขันติ อดทนต่อหนาวร้อนการตรากตรำในการทำงาน ตีติขาขันติ อดทนต่ออารมณ์ที่กระทบกระทั่งจิตใจอดทนต่อคำด่าว่าเสียสี เรื่องที่พระองค์ทรงใช้ความอดทนจนหายอาพาธนี้เป็นที่ประจักษ์แก่พุทธบริษัททุกหมู่เหล่า เมื่อหายแล้ววันหนึ่งประทับนั่งณร่มเงาแห่งวิหารในเวลาเย็น พระอานนท์เข้าเฝ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้เห็นความอดทนของพระองค์แล้ว ความอดทนอดกลั้นอันใดที่พระองค์ทรงพร่ำสอนผู้อื่นอยู่เสมอ พระองค์ได้ทรงกระทำความอดทนนั้นให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว สมแล้วที่พระองค์ได้รับการยกย่องว่า ตรัสอย่างใดทรงกระทำอย่างนั้น ทรงกระทำอย่างใดตรัสอย่างนั้น ยถาวาทีตถาการี ยถาการี ตถาวาที ก็แต่ว่าพระองค์ผู้เจริญ ในสมัยที่พระองค์ทรงพระประชวรหนักนั้น ข้าพระองค์มีความวิตกกังวลอย่างยิ่ง กายของข้าพระองค์งอมระงมไปหมด ประหนึ่งความรู้สึกของหมู่ปักษีซึ่งอาศัยอยู่บนพฤกษาและต้นไม้นั้นไกวแกว่งเพราะแรงลม ทิศทั้งหมดปรากฏเหมือนมืดมนสำหรับข้าพระองค์ มองดูพระองค์แล้วเหมือนข้าพระองค์จะเจ็บด้วย และเจ็บลึกยิ่งกว่าพระองค์เสียอีก แต่ข้าพระองค์ยังเบาใจอยู่อย่างหนึ่งว่า พระองค์ยังไม่ได้ให้ประชุมสงฆ์ปรารภข้อที่ควรปรารภ ในท่ามกลางมหาสมาคมตราบใด ตราบนั้นพระองค์คงจักยังไม่ปรินิพพานเป็นแน่แท้ อานนท์เอ๋ย พระศาสดาตรัสอย่างช้าๆเธอและภิกษุสงฆ์จะหวังอะไรในเราอีกเล่า ธรรมใดที่ควรแสดงเราก็ได้แสดงหมดแล้ว ไม่มีกำมือของอาจารย์อยู่ในเราเลย คือเรามิได้ปิดบังซ่อนเร้นหวงแหนธรรมใดๆไว้ เราได้ชี้แจงแสดงเปิดเผยหมดสิ้นแล้ว ธรรมวินัยซึ่งเป็นมรดกอันประเสริฐของบิดา ตถาคตได้มอบให้เธอและภิกษุทั้งหลายโดยสิ้นเชิงแล้ว อานนท์เอ๋ย จงดูเอาเถิดดูสรีระแห่งตถาคต บัดนี้มีชราลักษณะปรากฏอย่างชัดเจน ฟันหักผมงอก หนังหดเหี่ยวหย่อนยาน มีอาการทรุดโทรมให้เห็นอย่างเด่นชัด เหมือนเกวียนที่ชำรุดแล้วชำรุดอีก ได้อาศัยแต่ไม้ไผ่มาซ่อมไว้ ผูกกระนาบคาบค้ำไว้จะยืนนานไปได้สักเท่าใด การแตกแยกสลายย่อมจะมาถึงเข้าสักวันหนึ่ง อานนท์เอ๋ย พวกเธอจงมีธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งเถิด อย่าคิดยึดสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้เราตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น พระผู้มีพระภาคประทับณเวรุวคามเป็นเวลานานถึงแปดเดือน แม้ออกพรรษาแล้วก็มิได้เสด็จไปที่อื่นคงประทับยับยั้งอยู่ณที่นั้นจนสิ้นฤดูเหมัน นับเป็นเวลานานมากที่ประทับอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเช่นเวรุวคามนี้ พระองค์ทรงแน่พระทัยว่าคงจะดำรงพระชนชีพไปได้ไม่นานนัก แต่ไม่ได้ตรัสบอกพระอานนท์ในเวลานั้น เหลือเวลาอีกสามเดือนที่จะปรินิพพาน ระหว่างนั้นพระพุทธองค์ทรงถูกอาพาธคอยบีบคั้นเบียดเบียนอยู่เสมอ แต่ก็ทรงดำเนินไปอีกหลายแห่ง เสด็จโดยพระบาทเปล่าไม่มีใครแบกใครหามเลย เมื่อทรงเหน็ดเหนื่อยมากเข้าก็ทรงหยุดพัก ทุกหนทุกแห่งที่เสด็จไปจะมีพระอานนท์ตามเสด็จเหมือนพระฉายา แม้จะลำบากพระวรากายปานใด แต่น้ำพระทัยกรุณาที่มีต่อสรรพสัตว์ เอ่อท้นในพระมนัส จึงทรงจาริกเพื่อประโยชน์สุขแห่งมวลชน จากเวรุวคาม เสด็จไปยังกุฏาคารศาลาในป่ามหาวัน ซึ่งกษัตริย์ลิชวีแห่งเวสาลีสร้างถวายเป็นที่ประทับ เมื่อเสด็จมาเป็นครั้งคราว รับสั่งให้พระอานนท์ประกาศประชุมสงฆ์ที่อยู่ในเมืองเวสาลีทั้งหมด ทรงโอวาทภิกษุทั้งหลายด้วยอภิญญาเทสิตธรรม คือธรรมที่พระองค์แสดงไว้เพื่อการตรัสรู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงได้แก่สติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปด ให้ภิกษุทั้งหลายมันอบรมประพฤติธรรมดังกล่าวนี้ รุ่งขึ้นเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองเวสาลี ชาวนครเวสาลีมีความรู้สึกระทึกใจเป็นที่ยิ่ง เมื่อทราบว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่พวกเขาจะได้เห็นได้เฝ้ารับโอวาทนุศาสตร์จาก พระพุทธองค์ บางพวกร่ำไห้บางพวกตีอกชกตัวประหนึ่งบิดาบังเกิดเกล้าแห่งตนจะเดินทางไปสู่สมรภูมิ และรู้แน่นอนว่าจะไม่กลับมา พระจอมุนีประทานเทศนาให้เขาเหล่านั้นคลายโศก โดยทรงย้ำให้ระลึกถึงพระโอวาทที่เคยประทานไว้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา การเศร้าโศกคร่ำครวญย่อมไม่อาจน่วงเหนี่ยวสิ่งซึ่งจะต้องแตกดับมิให้แตกดับได้